สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีที่อยู่ทางบ้าน วันนี้ก็มาพ้อบ้านน้อยดอนคองคือเก่าพี่น้อง รายงานสภาพอากาศแย่ เช้ารู้สึกว่าสิหนาวๆ ตอนบ่ายมาฮ้อน จักว่าเป็นบ้าเป็นบออากาศ เก็บภาพบรรยากาศแถวๆ <coughs> ถนน เลี้ยงงัวแถวๆ ถนนเลาะๆ นี่แหละ หญ้าก็แล้งแล้ว แถวถนนทางนี้ทางเข้าบ้านทางโค้ง หญ้าก็เริ่มลดน้อยถอยลง ฝนก็ตกมาเทื่อเดียว สองสามมื้อครับ มืดมาซื่อๆ ตกทางอื่น มาหนาวทางพี้ โอ้ย ทรมาน ว่ามันทางกรุงเทพฯ ตก แต่ว่าใกล้ๆ นี่ก็ตกคือกัน ตกทางเขาหนาวเฮา จักว่าเป็นจั่งใด มีพอปานนี้แหละพี่น้องเอ้ย หญ้าก็ได้ เดี๋ยวเป็นยำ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  พอได้แลได้เล็มอยู่ คันอยู่ใกล้ๆ สวนเขาเนี่ย โอ้ย แซ่บหลาย สวนเกษตรน้อยๆ เพิ่น คันไปเลี้ยงไกลๆ สวนบ่อยากแซ่บดอก คันได้อยู่ใกล้สวนนี่ โอ้ย คัก กินไป กินไป สวนน้อยๆ พี่น้อง พออยู่พอกิน ผักชี บ่ขี้คร้านก็ไคอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง ขยันปลูก <coughs> บ่ขี้คร้าน พอได้อยู่สวนน้อยๆ เฮ็ดตามกำลังเจ้าของ บ่ต้องเฮ็ดหลาย ก็อยู่ใกล้สวนก็วนดีดี งัวก็ได้ แนมไปหม่องใดก็มีแต่ความแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย <coughs> ฝนก็บ่มีทีท่า มีทีท่าอยู่ ทางไปทางอื่นเบิด บ่กลับมาหาเฮา ไปอาดลาด ความแห้งแล้งก็ 100% คือเก่า คือเก่าพี่น้อง ก็ซ่างมันเถาะ อดทนเอา จักหน่อยก็สิผ่านไปดอก ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้อง FC ที่เข้ามาเบิ่งให้ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย สิเอาดีกว่านี้บ่ได้ดอก หน้าแล้ง พออยู่ได้ ไปลูกเอ้ย อย่าตื่น อย่าตื่น ทั้งโคกทั้งดอน ต้นสะแบง เห็นต้นสะแบงนี่แสดงว่าทั้งโคกทั้งทาง เลี้ยงมันหม่องเก่าๆ นี่ล่ะ พอได้อยู่ได้กิน เพราะว่ายามนี้คือสิบ่อ้วนดอก เพราะมันยามหน้าฝน ประมาณเดือนพฤษภา จั่งสิมีเนื้อมีหนังขึ้น แถบนี้ก็ติดทางดำนี่พี่น้องเอ้ย เลาะๆ บ้านน้อยดอนคอง ครับผม บ้านน้อยดอนคอง ครับ มาคนละฝั่งทางคนละถนน การไปมารู้สึกว่าสะดวกอยู่ดอก แต่ความแห้งแล้งก็ยังปกคลุมคือเก่า ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ